สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนคุณกรณ์ครับ วันนี้ครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของพริกครับ ถ้านึกถึงพริกนะครับ เรามักจะนึกถึงเครื่องเทศที่มีรสชาติเผ็ดร้อนซึ่งอยู่คู่กับครัวไทยมาอย่างยาวนานแล้วนะครับ ตัวพริกเองเนี่ยนอกจากที่จะมีรสชาติที่เผ็ดแล้วนะครับ ยังมีประโยชน์หลากหลายอย่างเลยครับ เพราะว่าในตัวของพริกนั้นมีวิตามินซีสูง ซึ่งเป็นแหล่งของกรดแอสคอร์บิกนะครับ และยังมีสารสำคัญอีกสองชนิดด้วยกันก็คือแคปไซซิน แล้วก็ตัวโอริโอเรซินนะครับ ซึ่งนำมาใช้ในอุตสาหกรรมอาหารและผลิตภัณฑ์รักษาโรคต่างๆหลากหลายอย่างเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูกันครับว่าคุณประโยชน์และสรรพคุณของพริกนั้นมีอะไรกันบ้างครับหนึ่ง สลายลิ่มเลือดให้คืนสู่ปกติ พริกจะมีส่วนช่วยไม่ให้เลือดจับตัวเป็นก้อนเกาะกัน จนไปอุดตันที่หลอดเลือด ช่วยละลายลิ่มเลือดได้ดี ลดความเสี่ยงการเป็นโรคความดันโลหิตสูง สอง กระตุ้นให้อยากอาหาร พริกจะเข้าไปกระตุ้นต่อมน้ำลายให้ทำงานมากขึ้น และไปกระตุ้นปลายประสาทเพื่อให้สมองส่วนกลางรับรู้ถึงความอยากอาหาร จะเห็นว่าเวลาเราทานของเผ็ดๆ จะยิ่งทานได้มากขึ้น สาม ขับเสมหะ ทำให้หายใจคล่อง พอเราทานพริกเข้าไป สารก่อความร้อนในพริก จะกระตุ้นให้เรามีน้ำมูกไหลหรือน้ำตาไหลออกมา และยังช่วยลดสิ่งกีดขวางระบบทางเดินหายใจของเรา ทำให้เรารู้สึกโล่งคอ เสมหะน้อยลง และทำให้รู้สึกโล่งที่จมูกมาก และส่งผลให้เราหายใจได้สะดวกขึ้น สี่ บรรเทาอาการปวดต่างๆ การทานพริกสามารถช่วยลดอาการเจ็บปวดของเราได้ เพราะในพริกมีสารที่ชื่อว่าแคปไซซิน ช่วยลดอาการเจ็บปวดที่ผิวหนัง หรือปวดเมื่อยตัวได้ โดยส่วนใหญ่จะแปรรูปพริกให้อยู่ในรูปแบบครีม ขี้ผึ้ง ใช้ทาภายนอกเพื่อรักษาอาการเจ็บปวด ห้า ช่วยกระตุ้นสารเอนโดรฟิน ทำให้รู้สึกผ่อนคลาย เพราะสารแคปไซซินที่อยู่ในพริกช่วยให้หลั่งสารเอนโดรฟิน ที่ช่วยให้เรามีความสุข อารมณ์ดี หก มีวิตามินซีและสารเบต้าแคโรทีน ที่ช่วยบำรุงสายตาและป้องกันการเสื่อมของจอประสาทตาได้ เจ็ด ช่วยลดน้ำหนักได้ เพราะในพริกมีสารเทอร์โมจีนิก หรือสารที่สร้างความร้อนในพริก เมื่อเราทานเข้าไปจะไปช่วยกระตุ้นการเผาผลาญในร่างกาย และยังมีกรดแอสคอร์บิก ที่ช่วยให้ร่างกายเปลี่ยนไขมันเป็นพลังงานได้ดีขึ้น ส่งผลดีต่อผู้ที่ควบคุมน้ำหนัก แปด ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ เพราะในพริกมีสารที่ช่วยยับยั้งการดูดซึมของน้ำตาลกลูโคสได้ ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดลดลง เก้า ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง สิบ สามารถรักษาบรรเทาโรคเลือดออกตามไรฟัน และนี่ก็คือประโยชน์ดีๆจากพริกทั้งสิบข้อครับ นอกจากที่พริกจะให้ความเผ็ดแล้วนะครับ ยังมีประโยชน์และสรรพคุณมากมายจริงๆครับ อย่าลืมหาไว้ติดครัวกันด้วยนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่สนใจในข้อมูลของพืชสมุนไพรต่างๆ รวมไปถึงเรื่องราวเกษตรผสมผสานด้วยนะครับ ยังไงฝากกดติดตามช่องของบ้านสวนคุณกรณ์ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปดีๆอื่นๆตามมาอีกมากมายเลยครับ รวมไปถึงสามารถเข้าไปดูผลิตภัณฑ์ของเราได้นะครับ ที่ช่องทาง Shopee และ Lazada ครับ สามารถค้นหาร้านค้าที่ชื่อว่าบ้านสวนคุณกรณ์ได้เลยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอให้มีความสุขทุกท่านครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ